สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูของเล่นครับผม โอ้โห ไดโนเสาร์ครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวจิ๋วครับ โอ้โห เครื่องบิน โอ้โห เครื่องบินสีส้มครับผม นี่เป็นอะไรครับ โอ้โห จระเข้ครับ ว้าวยา จระเข้ โอ้โหไดโนเสาร์อีกตัวนึงนะครับ โอ้โหนี่ก็ไดโนเสาร์อีกแล้วครับ ไดโนเสาร์ มีอะไรครับ อันนี้เป็น รถ กระบะครับ โอ้โห ดูทำหน้าตาครับ ปีนปีน ปีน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  นี่ก็เป็นโอ้โห รถครับผม ปีนปีน นี่อะไรครับปืนฉีดน้ำ โอ้โห โอ้เป็นรถครับ รถพ่วงครับผม โอ้โห มีอะไรอีกครับ โอ้โห นี่รถอะไรครับเนี่ย เชน โอ้โหวันนี้เครื่องบินอีกแล้วครับ เครื่องบินอีกคันหนึ่งแล้วครับ โอ้โห โอ้โห รถจี๊ปครับ ไดโนเสาร์อีกตัวนะครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ อันนี้ รถตู้ส่งของครับมีประตูเปิดได้ไหมเนี่ย ประตูเปิดไม่ได้ครับ นี่อะไรครับ รถจรวดครับผม ว้าว โอ้โห สีส้มสวยงามครับ อันนี้ รถอะไรครับ รถเมล์ครับโอ้โห รถเมล์ครับ นี่รถอะไรครับโอ้โหรถเก๋ง รถเก๋งครับ ว้าว โอ้โห โอ้โห คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย